มูขอพรที่จตุจักรกับจตุรเทพพิทักษ์ดวง พามูทั่วไทยไปกับดวงดี วันนี้พามากันที่มิกซ์จตุจักรกับลานธรรมท้าวมหาพรหมธาดา อยู่ข้างๆสวนจตุจักรนี่เองแหละ ใครแวะมาช็อปที่นี่ก็มามูกันได้นะ เขารวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เยอะเลย 5 ราศีพญานาคาพาโชคดี ยิ่งมูยิ่งมีโชคใหญ่ ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีธนู ราศีตุล และราศีพิจิก องค์พ่อปู่อวยชัย ดวงรวยรับทรัพย์จับรางวัลที่ 1 ได้ร่ำรวยมีเงินทอง อย่างแรกที่มีให้มูกันคือพระศรีอริยะเมตไตรพระพุทธเจ้าลำดับที่ 5 พระวรกายสีขาวมุก มีพญามุจลินนาคราช7เศียรอยู่ด้านหลัง ประดิษฐานบริเวณกลางลานธรรม มาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตให้โชคดี มีชีวิตราบรื่น ชื่นมื่นมีสุข ถัดมาคือท้าวมหาพรหมธาดา ตั้งอยู่บนศาลอีกด้านหนึ่งของลานธรรม โดยทางห้างได้ทำพิธีบวงสรวง ตั้งศาลโดยพราหมณ์พิธีจากราชสำนัก และกราบอัญเชิญจิตวิญญาณท่านที่แยกราชประสงค์ มาให้ประชาชนบริเวณนี้ได้กราบไหว้สักการะบูชากัน เป็นที่ศรัทธาของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยนะ ต่อมาคือองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ โดยมีทั้งองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์สีแดง และองค์ที่เป็นสีเขียว องค์ใหญ่สูงสง่า ตั้งหันหน้าไปทางทิศเหนือ มาขอพร ขอโชคลาภความสำเร็จ ให้ศัตรูแพ้พ่าย มีชัยเหนือหมู่มารกันได้เลย ใกล้ๆกันคือพญานาคาศรีสุทโธและพญานาคินีศรีปทุมมา ปู่ศรีสุทโธและย่าศรีปทุมมา แห่งป่าคำชะโนด ประดิษฐานอยู่สระมรกตตรงบริเวณหัวมุมถนน โดยตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สวยงามเป็นสง่ามากๆ มีคนมาขอพรกันเยอะเลย และนอกจากนี้ยังมีองค์พญาครุฑองค์สีแดง สยายปีกดูสง่างามมาก มาไหว้ขอโชคลาภขอความสำเร็จเรื่องการงานหรือขอให้โชคดีมีอนาคตไกล ดุจโบยบินไปสู่จุดหมายเฉกเช่นพญาครุฑกันได้นะ นอกจากนี้เขายังมีดอกไม้ธูปเทียนและเครื่องไหว้จัดไว้ให้เรียบร้อยด้วย ใครที่มีศรัทธาอยากนำท่านทั้งหลายไปบูชาที่บ้านก็สามารถมาดูได้เลย มีองค์ท่านต่างๆ มากมายหลากหลายให้เลือกแต่ละชิ้นสวยงามสะดุดตามากๆ ครั้งหน้าใครไปสวนจตุจักรอย่าลืมแวะไปมูกันได้นะ อยู่ที่ตึกมิกซ์จตุจักร มาจตุจักรไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ถ้าร้อนใจก็มามูเตลูกันได้ให้ร่มเย็นนะจ๊ะ